สวัสดีครับผม ซี เอ็ม ชัยยานะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมสวนลำไยแล้วก็มะพร้าว แล้วก็ทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้บางส่วน ในสวนพื้นที่ทั้งหมดนะครับมีสองไร่สามงานที่ตั้ง ที่ตั้งนะครับตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่มีวิวภูเขานะครับ พื้นที่สวยนะครับห่างตัวเมืองเชียงใหม่ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตร ครับเป็นสวนลำไยทั้งหมดด้านหลังก็ติดลำเหมืองนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ ช่วงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับ ก็ติดถนนสาธารณประโยชน์นะครับหน้ากว้าง แล้วก็ในพื้นที่ก็ มีปลูกพวกไม้สักทองไว้นะครับ ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับท่านที่สนใจลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ